กล้อง DJI Osmo Nano กับ DJI Osmo Action ห้า Pro มาถ่ายในเวลากลางวัน วิ่ง ตีโค้งฮะ ตีโค้ง กระโดดข้ามน้ำ กระโดดข้ามน้ำอีกรอบ ข้าม โอ้ย ถือถ่ายกันแบบอยู่ในระนาบเท่ากันเลย คุณจะได้เห็นองศารับภาพของกล้องทั้งสองตัวนี้นะฮะ ว่าองศารับภาพเนี่ยมันมีความแตกต่างกันหรือเปล่า มันได้ความกว้างออกมาเป็นแบบนี้ ผมใช้ความกว้างเป็นแบบ Standard D Warp กันสั่นเป็นแบบ Rock Steady นะครับ เริ่มจากสีธรรมดาก่อนนะครับ ฝั่งนี้คือสีของ DJI Osmo Nano และฝั่งนี้คือสีของ DJI Osmo Action ห้า Pro นะครับ กล้องทั้งสองกล้อง ตั้งค่าเป็นสี normal สิบ บิต และปรับ texture ลบสองทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อให้ภาพมันไม่คมจนเกินไปนะ เพราะ texture ลบสองมันเป็นการทำความคมแบบดิจิตอลอะครับ และอันนี้คือสีแบบ D-Log M สิบ บิตนะครับ ก็ปรับ texture ลบสองลงทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วใช้วิธีการ color grading แบบเดียวกันทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนเรื่องของเสียง อันนี้เป็นเสียงจาก ไมค์ Built-in DJI Osmo Nano และอันนี้เป็นเสียงจาก ไมค์ Built-in DJI Osmo Action ห้า Pro ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ทางด้านนี้ของผมเนี่ยมีรถขับผ่านไปผ่านมา มีเสียงรบกวนพอสมควรเลย และคุณภาพไมค์ของทั้งคู่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ส่วนอันนี้คือการถ่ายในที่แสงน้อยของทั้งคู่นะครับ ภาพที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้
แต่คุณภาพภาพคุณตัดสินเองได้เลยฮะ ว่าคุณชอบอันไหนมากกว่ากัน มันต่างกันหรือเปล่า กล้องเล็กกล้องใหญ่ ประสิทธิภาพ จะซื้ออันไหนดี test ให้แล้วนะ และนี่ก็คือผลการทดสอบระหว่าง